กะเพราทะเล อะไรล่ะผู้ชาย เป็นไรเหี้ย เหี้ยเหรอไอ้หนังแตก
ใช่
ตายเบบีกบขอโทษนะ ไอ้หนวดมันช่วยแย่กบก่อนนะเบบี
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เบบีอย่าโกรธผมนะ ไม่ทันแล้ว ไอ้หนวดไอ้เหี้ยเที่ยวหน้ามาแน่จริงอย่าพาเด็กมาดิวะไอ้สัตว์มาด่ามาแข่งกันด่าไอ้เหี้ย
ได้เลย ได้เลย
พาเด็กมาแล้วกูด่าไม่ออกเป็นไรไอ้ดอกไม่ได้อะไร ไอ้ ลูกสาวกูน่ารักนะ หน้าตะนุถนอมพาผัวมาด้วยเหรอ ดอกก็ดูเด็ผัวนี่แหละเหมือนกันอย่างกับแฝด เย็ดกันลงคออมควยกันลงคอเหรอดอก อมควยกันลงคอเหรอไม่ได้นะอย่า รู้แล้วอีดอกเพราะมันเป็นแฝดนรก ดอกมันเย็ดกันไม่ได้เพราะชีเป็นแฝดนรกห้ามเย็ดกันแต่เย็ดกับมึงได้อีดอกทอง อ๋อนี่แฝดสามตายดอกแฝดสยองตายอีเอเลี่ยน ตายดอก มาแม่
แม่มีคิวไหมอ่ะ
ไปเร็วไปตรงนี้เร็ว
นั่งได้เลยจ้าวันนี้